กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วโลกทุกคนนะครับพบกับผม DanTv Channel วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมนะ วันนี้ครับผมจะมาสร้างต่อจากนี้เลยทุกคนต่อจากออนเซ็นนะครับผมนะ ไอ หลังที่ผม บ้านที่ผมสร้างต่อไปนะครับผมนะผมจะไปสร้างบ้านนะครับผม <coughs> ต่อจากออนเซ็นเลยทุกคน จากสร้างบ้านเนี้ยเป็นสถานที่แรกคือสถานที่ออนเซ็นใช่ไหมทุกคนข้างหลังผม สถานที่นี้ครับผมจะมาสร้างโรงเรียนกันทุกคน ผมจะมาสร้างที่อยู่ของ โรงเรียนกัน <laughs> ไม่ใช่ที่อยู่ดิเขาเรียกนะสถานที่ที่เป็นที่เรียกชื่อว่าโรงเรียนนะครับผมนะ ทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คลิปผมด้วยนะทุกคนนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะทุกคนอันนี้เราจะมาสร้างโรงเรียนกันนะทุกคนนะใครพร้อมแล้วเรามาเริ่มสร้างโรงเรียนกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมนะ สถานที่ผมจะสร้างคือแถวๆนี้ข้างๆบ่อออนเซ็นเลยทุกคนข้างๆออนเซ็นเลยทุกคน ผมจะเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะเพื่อไม่เสียเวลาทุกคนผมขอเตรียมของก่อนนะทุกคน โอเคครับผมของผมขอเอาแค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเอาอะไรสร้างทุกคนเนาะผมค่อยๆเป็นค่อยไปก่อนเนาะทุกคน อันนี้เราจะมาสร้างพื้นก่อนเลยทุกคนไม่ใช่พื้นที่เขาเรียกนะ เราจะ สร้างสำหรับ ฐานตั้งของโรงเรียนก่อนนะทุกคนเนาะ อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆกับหน้าโรงเรียนนะทุกคน หน้าโรงเรียนแล้วยาว3 ฟุต โอเคประมาณนี้ จะเป็นหน้าโรงเรียนนะครับผม คลิปนี้มันอาจจะยาวนิดนึงครับเพราะว่าอะไรครับทุกคน เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยมันหลังใหญ่มากเลยทุกคนเลยทำให้คลิปยาวนิดนึงนะทุกคนนะทุกคนเข้าใจด้วยนะ โอเคครับผมแล้วผมจะ สร้างต่อไปเรื่อยเลยทุกคน โอเคครับทุกคน ผมขอตัดไปตอนสร้างไปตอนที่สร้างเสร็จเลยกันนะทุกคนนะเพื่อเสียเวลานะทุกคน โอเคครับทุกคน ทุกคนอยากเห็นกันไหมเอ่ย ถ้าทุกคนอยากเห็นนะครับผม ผมจะนับ 3 2 1 หันไปนะครับผม 3 2 1 นี่ครับทุกคน อันนี้คือโรงเรียนของเราแล้วครับผมนะ ผมสร้างประมาณ2 วันเต็มๆนะทุกคนกว่าจะเสร็จนะทุกคนใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับผมนะ อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมนะอันนี้เราจะมาดู ข้างนอกก่อนเลยว่าข้างนอกมีอะไรมั่ง ข้างนอกนี่อันนี้น่าจะเป็น สนามอะไรสนามตีแบดนะทุกคน อันนี้ก็เป็นสนามบอลนะคน แต่ส่วนนู่นนะก็เป็น สนามอะไรสนามไม้เบสบอลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันไอ้ผมสร้างผมก็ยังไม่รู้เลยทุกคนเลย อันนี้ก็คล้ายๆเป็นโรงยิมเป็นโรงยิมนะทุกคน โรงเรียนญี่ปุ่นทุกสถานที่ต้องมีโรงยิมแบบนี้นะทุกคนนะ ก็ถือว่าเหมือนอยู่นะทุกคน สำหรับผม โอเคครับผม โรงเรียนญี่ปุ่นนี่ขาดไม่ได้เลยคือสระน้ำทุกคน สระน้ำนี่คือขาดไม่ได้เลยโอเค เราต้องรีวิวให้เร็วกว่านี้นะทุกคนนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะทุกคน พอรีวิวข้างนอกเสร็จแล้วใช่ไหมคนเราจะมารีวิวข้างในโรงเรียนเลยทุกคนเลย พอเราเข้าไปโรงเรียนใช่ไหมทุกคน เราจะเจอกับ ตู้เก็บรองเท้า ตู้เก็บรองเท้าตู้เก็บรองเท้าพูดง่ายๆเป็นตู้เก็บรองเท้าอะล่ะ เก็บรองเท้าก่อนเข้าห้องเรียนนะคน อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของ ส่วนนี้เป็นห้องพักครู ห้องทำงานครูแหละ ห้องทำงานของครูแหละทุกคนตอนนี้ มีตู้เก็บงานด้วยเก็บรายละเอียดนะเก็บรายละเอียดตรงนี้ อันนี้ก็เป็น ตู้ สัมภาระอย่างเช่นตู้เปลี่ยน นั่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนสมุดเปลี่ยนอะไร แล้วแต่เลย อันนี้ก็เป็นห้องครัวครับผมห้องครัวห้องทำอาหาร ห้องทำอาหาร ตอนนี้เปรียบเหมือนกับห้องออกกำลังกายห้องโยคะอะไรประมาณนั้นทุกคน มาห้องต่อไปเลยทุกคน ห้องต่อไปคืออันนี้ว่างเปล่าไม่มีอะไรว่างเปล่าผมขอผ่านไปเลยกันนะให้เป็นห้องบ้านว่างเปล่านะอันนี้เป็นห้องน้ำชายนะทุกคนนะ ข้างล่างคือห้องน้ำชายนะทุกคนนะมีห้องน้ำหญิงไหมมีครับผมห้องอยู่ข้างบนครับผมค่อยรีวิวนะอันนี้เรารีวิวพวกนี้ก่อน อันนี้จะเป็นตู้เป็นพวก ที่เปลี่ยน อะไรวะพวก ตู้พวก เปลี่ยนสัมภาระอะไรประมาณนั้นแล้วสิ่งของต่างๆนะทุกคน แล้วห้องต่อไปว่างเปล่าไม่มีอะไรครับทุกคน <laughs> โอเคเราไปดูห้องชั้น2กันเลยดีกว่าทุกคนนะเพื่อไม่เสียเวลา ส่วนชั้น2นะครับผมนะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม มันคือห้องเรียนนะครับผมห้องเรียนนะทุกคนเป็นห้องที่สำหรับนักเรียนเรียนโดยเฉพาะเลยทุกคนเลย อันนี้ก็คือ ห้องศิลปะนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำไงผมก็ต้องทำแบบนี้นะคน คล้ายกับห้องศิลปะดีทุกคน แล้วห้องถัดไปครับผมนะ ทางซ้ายเป็นห้องเรียนหมดเลยครับคนส่วนทางขวาคือเป็นห้องศิลปะกับห้องดนตรีครับผมนะอันนี้เป็นห้องดนตรีนะทุกคนอันนี้เปรียบคล้ายกับเปียโนครับผมนะแต่เปียโนผมสร้างเป็นเลยผมก็เลยสร้างแบบนี้นะทุกคนเลย นะอันนี้ก็มีตู้กดน้ำอีก2ตู้ มาเรามาดูชั้น3กันเลยดีกว่า ชั้น3คือชั้นสุดท้ายนะทุกคน จริงมี4ชั้นนะทุกคน ชั้น4คือดาดฟ้า ดูชั้น4ก่อนเลย อันนี้คือชั้น4นะคนชั้น4ไม่มีอะไรเป็นดาดฟ้าเฉยนะเรามาดูชั้น3เลยดีกว่า ชั้น3ครับผมนะ พอเข้าชั้น3ปุ๊บมันจะเจอห้องเรียนอย่างเดียวเลยคนไม่มีอะไรเลย มีแต่ห้องเรียนนะครับผม ครับมีแต่ห้องเรียนเลยครับผม ห้องเรียนยาวไปถึงนู่นเลยทุกคน ข้างซ้ายข้างขวามีห้องเรียนเลยอย่างเดียวครับผม ซ้ายห้องเรียนขวาห้องเรียนนะครับผมเป็นห้องเรียนสำหรับ นักเรียนนะครับผมนะ มันจะแบ่งไป3ห้องนะครับผม ห้อง A ห้อง B ห้อง C ครับผมนะโอเค <laughs> แบ่งเป็น3ห้องนะห้อง A ห้อง B ห้อง C ครับผมนะ โอเค เป็นไงทุกคนชอบกันไหมเอ่ยทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คลิปผมด้วยนะครับผมนะเพื่อพลาดตัวไปด้วยนะ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปไปดีอีกครับผมนะ <laughs> ก็ลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะก็ สำหรับวันนี้ก็ หมดเวลาลงแล้วนะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ See you again บ๊ายบายครับผม